ในวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ดร.อัมพร พินะสา เดินทางเข้ารับตำแหน่งเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมกับวิสัยทัศน์ แนวทาง และจุดเน้น ใช้พื้นที่เป็นฐานขับเคลื่อนคุณภาพ ใช้นวัตกรรมขับเคลื่อนความสำเร็จ โดยใช้นโยบาย สพฐ.วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ โดยปรับบทบาทของสพฐ.ให้มีการปลดล็อก ปรับเปลี่ยน เปิดกว้าง เพื่อสร้างโอกาส คุณภาพ และประสิทธิภาพในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน บุคลากร การบริหารจัดการศึกษา การจัดสรรปัจจัยและทรัพยากรทางการศึกษา การใช้เทคโนโลยีเพื่อการบริหารและการจัดการเรียนรู้ และมีมิติการขับเคลื่อนนโยบายสพฐ.สู่การปฏิบัติใน 4 มิติได้แก่ ความปลอดภัย โอกาส คุณภาพ ประสิทธิภาพ ดังนี้ ร่วมประชุมคณะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษา เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน รวมถึงรายงานความคืบหน้าที่เกี่ยวข้องกับโครงการกองทุนการศึกษา การพัฒนาคุณภาพชีวิตนักเรียนพักนอนในโครงการ การพิจารณาโรงเรียนเครือข่ายคุณธรรม จริยธรรม โครงการกองทุนการศึกษา และการประเมินคุณสมบัติการคัดเลือกเด็กดี เพื่อรับทุนการศึกษาพระราชทานโครงการกองทุนการศึกษา ณ ห้องประชุมองคมนตรี ทำเนียบองคมนตรี สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร ได้มีข้อตกลงร่วมกันว่าจะพัฒนาขีดความสามารถในการจัดการเรียนรู้ coding ในสถานศึกษา จัดสรรงบประมาณงบเงินอุดหนุนประเภทเงินอุดหนุนทั่วไป รายการค่าอาหารนักเรียนพักนอนสำหรับโรงเรียนที่จัดสถานที่พักนอนให้กับนักเรียนในพื้นที่ยากลำบากห่างไกล และลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนไทยราชคีรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 อำเภอพบพระจังหวัดตาก ขับเคลื่อนการคุ้มครองและช่วยเหลือนักเรียน สถานศึกษาปลอดภัยนักเรียนไทยอบอุ่น และกิจกรรมรณรงค์เฝ้าระวังสร้างสรรค์วันลอยกระทง การขับเคลื่อนโรงเรียนดีของชุมชนและโรงเรียนมัธยมดี 4 มุมเมือง ลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อศึกษาสภาพจริงปัจจุบันตามบริบทของแต่ละโรงเรียน เพื่อเก็บข้อมูลและวางแผนการขับเคลื่อนการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพของชุมชน และโรงเรียนมัธยมดี 4 มุมเมือง เพื่อสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา พัฒนาการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ มอบนโยบายการจัดตั้งงบประมาณปี 2565 มาตรการแนวทางในการป้องกันภัยพิบัติสึนามิและการเฝ้าระวังป้องกันอุบัติภัยจากน้ำท่วมแก่ผู้บริหาร ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงาและภูเก็ต ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 35 อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการพัฒนากำลังคนด้านวิศวกรรมศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม สนับสนุนการลงทุนและเพิ่มขีดความสามารถภาคอุตสาหกรรมในประเทศและภูมิภาค ร่วมงานแถลงนโยบายสำคัญของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชในฐานะหน่วยงานผู้รับผิดชอบการขับเคลื่อนโครงการวิทยาศาสตร์พลัง10 Coding และการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ ณ วันที่ 4 มีนาคม 2564 วางแนวทางการจัดทำระบบสารสนเทศนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน ศาสตร์แห่งการเรียนรู้รักป่าน่านอย่างยั่งยืน โครงการรักป่าน่านอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2563 โดยการถอดบทเรียน การดำเนินโครงการรักป่าน่าน ของโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จ ด้านการจัดการเรียนการสอนให้เกิดความตระหนักในการรักป่าจำนวน 10 โรงเรียน ในสังกัดสพป.น่านเขต 1 สพป.น่านเขต 2 และสพม.เขต 37 แพร่น่าน เพื่อพัฒนานวัตกรรมต่อยอดบูรณาการศาสตร์แห่งการจัดการเรียนการสอน และการเรียนรู้ที่หลากหลาย ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมต้นแบบขยายผลการประยุกต์ใช้ตามบริบทของโรงเรียนอย่างแพร่หลายจัดโครงการส่งความรู้สู่เยาวชน เรียนเสริมเติมความรู้สู่นักเรียน เตรียมตัวศึกษาต่อด้วยกิจกรรมทางการศึกษาผ่านทางออนไลน์เต็มรูปแบบ ในช่วงเวลา 13 น.ถึง 16 น.30 น.โดยกิจกรรมจะมีวิทยากรวิชาภาษาอังกฤษชั้นนำมาถ่ายทอดความรู้แบบสดๆ ให้กับนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่กำลังเตรียมสอบเข้าศึกษาต่อในสถาบันอุดมศึกษาในรูปแบบ online learning การพัฒนาระบบสารสนเทศทางการศึกษา และการเข้าถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษา สพฐ.ได้ออกแบบและพัฒนาระบบการรายงานผลการเรียนเฉลี่ยสะสม ผ่านทางระบบ GPAC OBEC ในการจัดส่งข้อมูลผ่านระบบ GCAS เพื่อการคัดเลือกนักเรียนเข้าศึกษาต่อในสถาบันอุดมศึกษา พัฒนาระบบการเทียบวุฒิการศึกษาทั้งในประเทศและต่างประเทศผ่านทางออนไลน์ โดยยึดระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการเทียบวุฒิทางการศึกษา ปีพุทธศักราช 2563 ขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยยึดพื้นที่เป็นฐานประจำเขตตรวจราชการสังกัดสพฐ.
ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการสร้างการรับรู้สู่นักเรียน คุณครู และประชาชนอย่างทั่วถึง ผ่านรายการพุธเช้าข่าวสพฐ ทางสถานีโทรทัศน์ OBEC Channel และสนับสนุนการใช้ระบบการประชุมทางไกล ในการบริหารงานเพื่อประหยัดงบประมาณ จากโครงการต่างๆที่กล่าวมา สพฐ จะเดินหน้าขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง เพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย สพฐ วิถีใหม่ วิถีคุณภาพอย่างยั่งยืน